ตรงหน้าพวกเราตอนนี้ของขวัญล้ำค่าจากธรรมชาติ นี่คือเครื่องดื่มรังนกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ REJU เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังมองหาของขวัญของฝากในวันปีใหม่ปีนี้
อืมใช่
มอบความสุข มอบสุขภาพดีให้แก่กันนะคะ และวันนี้คนที่จะเอาโปรโมชั่นมาฝากเรา ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ ต้อนรับสาวสวยพี่มิ้นเลยค่ะ
สวัสดี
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 คร
ค่ะพี่
ค่ะ
ับ
น้องแนสน้องตัว่ยมาแล้วค่ะ
นี
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตค่ะมามอบของขวัญอันล้ำค่านะคะ เป็นเครื่องดื่มรังนกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก REJU เอามาให้น้องต่วยนะคะ
ครับผม
เป็นสูตรโสมนะคะ ถั่งเช่าเห็ดหลินจือรังนกอันนี้นะคะ ส่วนน้องแนสขออนุญาตมอบเป็นรสคลาสสิกให้
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คือคุณผู้ชมค่ะก่อนที่จะให้น้องหน่วยน้องน้องแนสได้ชิมนี่นะคะให้ดูขวดก่อนค่ะ
ค่ะ
โอ้นั่นน่ะสิ
ขวดใหญ่มาก
จริง
โอ้
คือจะบอกว่าขวดนี่นะคะ ใหญ่กว่าท้องตลาดเลยนะคะอ่ะขออนุญาตยกให้ดูนี่เห็นไหมคะ คือท้องตลาดที่มิ้นเคยทานแบรนด์ดังๆเนี่ยนะ จะบอกว่าให้ปริมาณแค่ สี่สิบสองเองนะ
ค่ะ
อ่าสี่สิบสองมิลลิลิตรนะ
อ๋อ
แต่ของเราให้ถึง สี่สิบห้ามิลลิลิตรเลย
โอ้โฮ
แล้วก็เนื้อรังนกเดี๋ยวให้น้องแนสเทให้ดูอ่า
ค่ะนี่
อา
น้องแนสเทให้ดูอ่ะน้องต่วยดื่ม
ตัวนี้
ครับผมอา
ได้เลยค่ะ
นี่นะครับ
คุณผู้ชมเนื้อนะ เนื้อรังนกเนี่ยเนื้อเป็นเนื้อเลยนะอ่าใช่เลยค่ะ
แกะง่าย ค่ะ นี่ค่ะ เทเห็นกันเลยนะคะ ทีมงานขาดูเนื้อเลย
ดูดูดู
เห็นเนื้อรังนกไหมอุ้ย
นี่คือเนื้อแบบเนื้อแบบเนื้อเยอะมากเลยนะ
พี่มิน คือมันมาเป็นก้อนเป็นตอนเลยแม่โอ้ดีจังเลย
ใช่ค่ะชิมกันได้เลยค่ะทั้งสองท่านค่ะนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่ารังนกของเราเนี่ยคะเป็นเครื่องดื่มรังนกแท้สกัดนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีสารสังเคราะห์นะคะ แล้วก็ไม่มีสีไม่มีสิ่งเจือปนนี่คือธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสิ่งที่คุณจะได้ไปนะคะ ก็คือหนึ่งบำรุงร่างกายอย่างแน่นอนเหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
หรือว่าผู้ที่อยากจะฟื้นฟูตัวเอง หรือผู้ป่วย รวมไปจนถึงเด็กๆนะคะ คนไหนที่อยากจะรับประทานเพื่อพัฒนาการของตัวเอง แนะนำให้ทานเราขออนุญาตพูดถึงนะคะ มาตรฐานของเราว่าทำไมเป็นสูตรที่ขายดีที่สุด
เออ
อืม
ในช่องของเรานะคะ
ทำไมคะ
คือต้องบอกเลยนะคะว่าเรามีอยู่สองสูตร
ใช่
อืม
สูตรแรกเลยนะคะ ก็คือสูตรที่มีเห็ดหลินจือนะคะ ถั่งเช่านะคะ แล้วก็โสมรังนกแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ในนี้ สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมไม่มีน้ำตาล ไม่มีสารเคมี ไม่มีสารเจือปน ไม่มีสารฟอกขาว ไม่มีแป้ง ไม่มีวุ้นค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นสูตรที่ให้สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่อยากจะฟื้นฟูตัวเอง และสารสกัดที่อยู่ในนี้นะคะ บอกเลยว่าสามารถช่วยทำให้คุณนี้นะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น เป็นยาอายุวัฒนะได้ และอีกหนึ่งอย่างเลยคือมีสารสกัดชื่อว่านานะ ซึ่งเจ้าตัวนานะตัวนี้เนี่ยนะคะ ช่วยต้านไวรัสได้ด้วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้เหมาะมากสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ป่วยหรือผู้ที่อยากจะมีพัฒนาการที่ดี
อืม
ส่วนอีกหนึ่งสูตรเลยค่ะ
ค่ะ
สูตรคลาสสิกสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่เราใช้น้ำตาลกรวดค่ะนะคะ ความหวานที่ได้ได้มาจากหญ้าหวานค่ะ สูตรนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเด็กๆ หรือว่าวัยรุ่นวัยทำงานแบบเราที่ต้องการการตื่นตัว
ค่ะ
ครับ
คุณสมบัติที่ได้ได้เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือจะได้ความตื่นตัว ได้สร้างภูมิคุ้มกันต้านไวรัสและสิ่งสำคัญเลยนะคะสุขภาพดีอย่างถาวร
ค่ะ
จึงเหมาะมากค่ะคุณผู้ชมที่จะซื้อเป็นของฝากของขวัญนะคะ และทุกกล่องตรงนี้ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะคะ แล้วก็ผลิตนะคะที่โรงงานที่ได้ระดับมาตรฐานสากล เพราะฉะนั้นทุกกล่องทุกขวดปลอดภัยคัดสรรรังนกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ